สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดครับ ว่างๆ สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าครับ นี่เด้อครับเด้อ อู้ บรรยากาศดีดีครับนี่ บรรยากาศดีแฮง พาพี่น้องเบิ่งวิวก่อนครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเด้อครับ โอ้โห ยาวไปพู้นครับ ภูเขา โอ้ บรรยากาศดีคักครับ ครึ้มๆ ลองมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าเบิ่งครับ มันสิหลายให้เฮาบ่ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ หมาน้อยแล่นตามมาพี่น้องเอ้ย หมาหาก็ได้ 4 เดือน เบิ่ง ผมพักกลางทางก่อนครับ สงสารมัน โอ้ย จักแล่นมานำอีหยังครับ โอ้ 7 กิโลนะครับนี่ จากบ้านพักมานี่ โอ้ ตาย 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 หอบขึ้นรถมอไซค์ก็บ่ได้ครับ มันตัวใหญ่หลาย โอ้ เขาฮอดกอไผ่ป่าแล้วครับ นี่ครับ มาพ้ออยู่นี่หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อบักใหญ่เลยครับ โอ้ย ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง กล้องก็ได้ กล้องคนจนน่ะ กล้องคนจน ขากล้องก็บ่มีพี่น้อง ต้องระวังนะครับ หนามมันหลาย หน่อบักใหญ่ครับ นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้ไผ่ป่านี่ เอาไปต้มกินก็ได้ครับ แต่มันเหมาะสำหรับเฮ็ดหน่อไม้ดองมากกว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้มโดนครับ มันขม โอ้ หน่อใหญ่คัก หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ นั่นก็หน่อหนึ่งครับเนี่ย โอ้ หลาย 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 โอ้ กว่าครับ โอ้ หน่อนี่แม่ โอ้ ได้ห้าหน่อพอเลยครับนี่ โอ้ คักอีหลี เจ้าหนามหลายหลายครับ ต้องระวัง หนามมันหลายคัก ลมเฮ่อๆ อยู่ครับนี่ หน่อบักใหญ่ครับ บาด มีหลายหน่ออยู่ครับก่อนนี้ ฟันหนามมันออกก่อนครับ โอ้ ข้างนี้มีสามหน่อพี่น้อง เห็นบ่ครับมัน พุ้นหน่อยาวหน่อหนึ่ง ก็หน่อสั้นอีกสองหน่อ โอ้ หลายคัก ขั้นสูงขั้นต่ำ หน่อนี้บ่ต้องสับครับ หักเอาเลย อู้ นั่น บ่ขาด เครื่องมือบ่เหมาะสมกับการหาหน่อไม้ครับ มันต้องมีเสียม เสียมคมๆ มาจักอันหนึ่ง ด้ามยาวๆ ด้ามดีๆ โอ้ย น้ำ ต้องระวังครับ ต้องระวัง โอ้ พี่น้อง บรรยากาศดีดี เงียบสงบ มีเสียงนกเสียงหนู นี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยครับ โพดโพอีหลีเด้ โอ้ย บางกอที่เอาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหก ถ่ายแต่กอแบบโล่งๆ มีหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ สิครับ ช่วงวิกฤตโควิดจังซี่กะ หาเข้าดงเข้าป่าไปซื้อครับ บ่ต้องไปห้างไปอิหยัง หม่องแหล่งชุมชนหลายๆ อู้ พี่น้อง อันนี้มันกินได้ที่นี่แม่นบ่ นี่ครับ เบิ่งครับ อุ้ย ต้นบุกป่าพี่น้อง ป๊าด คือต้นใหญ่แท้ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง อุ้ย เบิ่ง เพีย โอ้ ต้นเดียวนี่ เขาว่าแกงกินได้ ผมบ่กล้ากินครับ ผมบ่กล้าแกงกิน ผมย้านมันมีพิษ คันผู้ใดมีข้อมูลก็บอกแล้ว สูง 2 เมตร 3 เมตรพุ้นครับ พุ้น ขึ้นไปเทิงพุ้น ป๊าด ต้นบุกอีหยังคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ว้า พี่น้อง ผมกำบ่หุ้มครับ หรือว่านิ้วผมสั่นวะ <laughs> เดี๋ยวศึกษาหาข้อมูลก่อน สิลองเฮ็ดกินเบิ่งจักเทื่ออยู่พุ้นน่ะ มันต้นใหญ่สูงท่วมหัวผมนะครับนี่ ต้นบุกนะครับ ต้นบุก นี่หน่อไม้พี่น้องนี่ ย่างมาอีก พ้อหน่อไม้ ภาคกลางเขาว่าหน่อไม้บินว่าซั่นครับ ใกล้สิเต็มถุงปุ๋ยแล้วครับ นั่น กองไว้นี่ก็มี เดี๋ยวสิเอาหน่อนี่แหละครับนี่ เป็นจังไร ตัดหนามออกก่อน ใจเย็นบ่มีผู้ใดมาญาติเฮาครับ โอ้ย ไล่ซึ่งคู่แข่ง หาอยู่หากิน ประหยัด อดออมไปเนาะครับเนาะเอาเพชรหน่อไม้ดอง โอ้ หน่องามหน่องาม โอ้ สิไปฮับเอาคนล่าหนูมาหาหน่อไม้ซะบ่ พูดอ่ะพี่น้อง โอ้ยตั้งคูจูจีจีอยู่มีแต่หนอบักใหญ่ เอาก่อนนี่ก็สิพอเรื่องครับมันหลายหนอพูด ทั้งหนอเล็กหนอน้อยก็มีหลาย หนอใหญ่เขาเลือกเอาครับเลือกเอาหนอใหญ่เลย หมดหมดหมด อึ๊บ นี่ ได้แล้วครับ คุณ นี่จะบางไงเนาะหนอน้อยบ่เอาครับ มาเลือกได้ ของมันหลาย อุดมสมบูรณ์ครั้งนี้ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย เจ้าสิมาหาหยังว่าสั่นมันคันมันคายพะนะ ซื้อกินสัก20-30ก็ได้แล้วโอ้ย ผมบ่ซื้อหรอกครับทรัพยากรมันหลาย หาอยู่หากินสิแหละครับประหยัดดี ช่วงนี้คนก็ตกงานหลายหลายครับอีตนอยู่พี่น้องทางภาคอีสานบ้านเฮา กลับเมื่อบ้านไปรักษาตัวโอ้ยอีตนเพิ่นนะครับ หาอยู่หากินกันไป ต้องขยันพี่น้อง ขยัน ขยันประหยัดอดออมเพิ่นนะโอ้คือล่มไปทางพุ่นบัดนี่ อุ้ยน้ำ เดี๋ยวก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเอาทางไหนพุ่น น้ำไหล ว่าสิกลับว่าสั้นพี่น้อง คุณนะแนมไปเห็นหน่อไม้อีก คุณครับก่อทั้งลุมก่อหน่อไม้ เก่าๆลำใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ย ผมว่า ย่าล้นถุงปุ๋ยครับบัดนี้ พี่น้องผมไปเอามา ตืม พี่ หนอสำขาผมเลยครับ หลายครับ พี่ เบิ่งหน่อไม้มีแต่หน่อยใหญ่พี่น้อง โอ้ยพอใส่บ่เนาะถุงบัดนี้เนาะ โอ้ยว่าเสียวพอกินมาเห็นหน่อไม้ผัด อยากได้หลายครับ คิดอย่างนี้เนาะบัดนี้เนาะ ย่าล้นถุงอยู่ เดี๋ยววางมีดไปใส่บัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องผมไปหามีดก่อน จักมีดเสียไปใส่ หามีดมา เจอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตัดใส่ถุง พยายามหยัดให้มันเต็ม โอ้ บาด ตัดแค่ปลายมันออกข้างในก็ได้ พอใส่บ่ถุงนี่ โอ้ยพี่น้อง ผลงานหาหน่อไม้ของพี่น้อง เต็มถุง มัดถุงบ่ได้ละ สิแบกไว้บ่บุ บาทนี่ โอ้ แต่หลายเติบครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วมันเต็มละเต็มถุงปุ๋ยแล้วใส่บ่ได้แล้วครับพอได้อยู่ได้กิน ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสำหรับคลิปหาหน่อไม้นะครับเนาะ โอ้เมื่อยเติบอยู่ครับ ผมบุพันธ์แล้วก็ ทีมงานคนล่าหนูก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ